อ่ะมาดูกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ต่อเนื่องกันกับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็คือโคมไฟตัวนี้ ชุดชาร์จมันเสียนะครับ พวกค่า R อะไรพวกนี้มันมันเป็นรอยไหม้แล้วก็ ผมหาหาค่าไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะยกชุดนี้ทิ้ง แล้วก็ แท็บสาย ที่ต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับออกมาเพื่อจ่าย ไฟจาก power bank นะครับ ผมจะเอา power ไฟ power bank ห้าโวลต์เนี่ยจ่ายเข้าไปโดยตรงเลย โดยต่อผ่านกับขั้วตัวนี้นะครับ เป็นขั้ว micro usb นะครับ หรือขั้ว Samsung นะที่เรารู้จักกัน ผมก็จะต่อสายชาร์จ power bank นะครับ เข้าตรงนี้ จากนั้นก็ ไฟก็จะวิ่งเข้าสาย ของหลอดโดยตรงเลยนะครับ ทีนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็จะอัดให้ดูวิธีการต่อนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งของไฟที่จ่ายออกมาครับขั้วบวกอยู่ทางซ้ายมือนะครับขั้วลบอยู่ทางขวา ขาอุปกรณ์เล็กมากนะครับ ตัวนี้ จะอยู่กับช่างที่ซ่อมมือถือซะส่วนมากนะครับ เขาจะใช้ เป็นตัวนี้นะครับ หัวเป่า ความร้อน ออกมาบัดกรีนะครับ เพื่อง่ายต่อการทำงาน แต่สำ สำหรับช่าง มือสมัครเล่นมือใหม่ หรือมืออาชีพหลายๆท่านก็ไม่จำเป็นต้องต้องมีตัวนั้นอยู่นะครับ เราก็จะมีหัวแร้งนะครับสำหรับเริ่มต้นเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องมีนะครับ ผมจะใช้หัวแร้งบัดกรีให้ดูนะครับ ว่ามันบัดกรีได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า หัวแร้งจะสามารถบัดกรีขาอุปกรณ์ขนาดเล็กแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ ทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ได้ไม่ได้ เดี๋ยวรู้กันนะครับ เราต้องทำความสะอาดหัวแร้งก่อนนะครับ น้องๆอย่าทำตามนะครับ ใช้มือปัดแบบนี้ร้อนนะครับ ผมทำเพราะว่าผม ด้านไปแล้วชินไปแล้วนะครับ เราจะใช้แค่ ขาตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา มันจะมีซ้ายขวาสุดอีก ตรงนี้เป็นเป็นขากาวนะครับ มันจะต่อตรงกับ body เลย ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราใช้ มันจะมีห้าขา เราใช้ ขาที่หนึ่งกับขาที่ห้า สองตัวนี้นะครับ เติมตะกั่วเข้าไป ที่ริมนะครับ ค่อยๆแต้ม แตะแต้ม แตะแต้มเบาๆนะครับ บัดกรีไปลุ้นไปนะครับ อย่าให้มันมาโดน ขา สามขาที่เหลือเด็ดขาดนะครับ มันจะช็อต ลามไปทำให้แหล่ง จ่ายไฟเราเสียไปอีกนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ เช็คให้ดีนะครับ ถ้ามีแว่นขยายใช้แว่นขยายส่องดูเลยนะครับ หาเล็กมากว่า ไอ้สองตัวเนี้ยอย่าให้มันชนกัน อย่าให้ขามันชนกัน ไปก็เติม ตะกั่วเข้าไปที่สายไฟนะครับ ไม่ต้องให้ตะกั่วย้อยนะครับ ถ้าย้อยดูดออกให้หมด ให้แค่มันเคลือบรอบ สายไฟพอนะครับ ส่วนเกินสะบัดทิ้งนะครับ ให้มันให้มันเหลือ เหลือติดนิดนึง ขั้วบวกซ้ายมือนะครับ เอาซ้ายมือก่อน ตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะ ฐานจับชิ้นงานนะครับ มันจะทำให้งานเรานิ่ง แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ ทำเบาๆนะครับ ต้องฝึกนะครับ งานบัดกรี ไม่ยากเกินความพยายาม โอเคนะครับ ขาถึงกันไฟ วิ่งกระโดดจากตรงนี้มาที่ขั้วได้คือจบนะครับ ไม่ต้องไปพอกให้มันหนา โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า เอ่อมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือ ผมไม่มีเวลาทำนะดองมาเป็น เป็นปีแล้วนะครับ ที่มันไม่ได้ใช้งานมา ก็ตัวนี้เป็นแบต หาซื้อไม่รู้หาซื้อที่ไหนนะครับ ประจวบเหมาะกับชุดนี้พังนะครับ ก็ก็ดองยาวเลย โอเคนะครับ เราจะมาปลุกมันด้วย power bank ที่เราใช้ชาร์จมือถือทั่วๆไปนะครับ หัว Samsung นะครับ ตัวนี้หาซื้อ ได้ทั่วไปนะครับ หลัก ประมาณสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ แต่หายากนิดนึง เสียบเข้าไปนะครับปึ๊บ กด power bank นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โคมไฟแคมปิ้งผม หน้าหนาวนี้ ก็ มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ แจ๋วเลย ถึงมันจะดิมไม่ได้นะครับ แต่ก่อนมันจะหรี่ได้เร่งได้ แต่ตอนนี้ มันแม็กซ์สุดสว่างสุดนะครับ ก็ยังดีกว่าที่มัน ถูกทิ้งไปเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็อยู่กันทั้งวันนะครับ power bank ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิแอมป์ จ่ายไฟออกมา ห้า โวลต์ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็รอประกอบ ผมก็เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะโผล่ออกมาตรงนี้ ปึ๊บ ยึดเสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ้ง เป็นอันจบพิธีนะครับ คงไม่ต้องประกอบให้ดูนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราก็ โต๊ะทำงานรกนิดนึง สงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามที่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ อุปกรณ์บางชิ้นนะครับ ผมมีขายอยู่ ตัวนี้มีนะครับ หัวแรงรู้สึกว่าจะขายอยู่สองร้อย ตัวนี้สามร้อยกว่าบาท ตัวนี้จะมีแว่นขยายด้วยนะครับ นี่ครับ มีสองเลน เลนใหญ่กับเลนเล็ก ตรงนี้สำหรับมองเบอร์ ไอ ซี นะครับ มองมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้มีขาจับสองตัว ปากคีบ โอเคนะครับ อ่ะ เท่านี้ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ หลักๆก็อยากให้ทราบถึง ขาตัวนี้นะครับ วางลักษณะนี้ ที่ผมทำงานเมื่อกี้ ที่เราทำงานถนัดถนัดนะครับ ก็คือวาง วางแนวนี้จะเห็นไหมเอ่ย ให้ขามันขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ แล้วหันหน้ามาหาเรา ขาห้าขานะครับ มันจะเรียงบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ลบอยู่ฝั่งนี้ ก็นำไปประยุกต์ใช้งาน ตามที่ต้องการเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ